MissionToTheMoonPodcast brought to you by
ศรีจันทร์ Skin Essential Compact Powder แป้งแนบเนื้อบางเบา เป็นธรรมชาติ เนียนกริบ แนบสนิทผิว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MissionToTheMoonPodcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ เราก็วนเวียนมาถึงเรื่องของ productivity กันอีกสักตอนหนึ่งนะครับจริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยผมก็พูด เรื่อยๆนะฮะอยู่ใน MissionToTheMoon เป็นการ เตือนตัวเองด้วยนะครับแล้วก็จริงๆก็บอกว่าเรื่องนี้นี่มันเป็นเรื่องที่ บางทีเนี่ยพอเราผ่านเวลาไปนานๆเนี่ยบางทีเราลืมนึกถึงมันไปแล้วเราก็กลับเข้าสู่วงจรเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ อยากจะ เพิ่ม productivity ของตัวเองนะฮะ ก็ลองฟังกันดูแล้วก็มีอะไรที่เราอาจจะปรับมุมมองของเราได้บ้างนะครับ ต้องบอกก่อนว่า คือเราก็รู้แหละว่าการแบ่งเวลาในการทำงานเนี่ย แล้วก็แบ่งการใช้ชีวิตเนี่ยนะครับแล้วก็มีวินัยเนี่ยมันช่วยทำให้ชีวิตเรา สุขภาพดีนะฮะร่างกายแข็งแรงงานก็มีประสิทธิภาพนะครับ แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยในโลกปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะคนวัยทำงานเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องยากมากเลยที่เราจะแบบแบ่งเวลางานกับเวลาส่วนตัวออกจากกันได้แบบเป๊ะๆลงตัวอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยวันหยุดตอนกลางคืนนะฮะมันก็มีงานด่วนงานสำคัญเข้ามาแทรก ซึ่งบางทีมันก็ปฏิเสธไม่ได้นะฮะผมเองก็เคยต้องลุกขึ้นมาทำงานคืนวันอาทิตย์แบบหลับไปแล้วโทรศัพท์มาอะไรก็มี นะครับ หลายครั้งมันก็กินเวลาเสาร์อาทิตย์ของเราไปโดยไม่รู้ตัวนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยทำบ่อยๆก็ไม่ดีกับการใช้ชีวิตหรอกนะครับไม่ดี ต่อประสิทธิภาพการทำงานโดยรวมนะฮะไม่ดีต่อเรื่องของ ความสุขระยะยาวนะครับแล้วก็แน่นอนไม่ดีต่อสุขภาพด้วยนะฮะ วันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยว่า ถ้าหากว่าการทำงานของคุณเนี่ย กำลังอยู่ในสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น work life balance นะฮะ ไม่ใช่ work life balance นะครับ work life balance คือไม่มี balance เนี่ยนะฮะ จะมีทางไหนบ้างที่เราสามารถจะปรับสมดุลการทำงานให้ดีขึ้นนะครับเพื่อประโยชน์ต่อสุขภาพกายสุขภาพจิตนะฮะแล้วก็ทำให้ productivity เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เอาทีละข้อเลย ข้อที่ 1 แบ่งเวลาทำงานกับการพักผ่อนให้ชัดเจนนะครับ คือเมื่อถึงเวลาทำงานเนี่ยเราต้องรู้จัก จัดลำดับความสำคัญของงานนะครับเพื่อไม่ให้เวลางานมันมากินเวลาพักผ่อนของเรานะฮะ อันที่ผม ใช้บ่อยๆแล้วหลายท่านก็คุ้นเคยดีก็คือEisenhower Matrix หรือว่า Priority Matrix นะครับซึ่งแบ่งงานออกเป็นทั้งหมด4กลุ่มนะนึกเป็นช่อง4อันเนี่ยนะครับ ซ้ายมือบนสุดเราเรียกว่างานที่ ด่วนและสำคัญนะครับ ขวามือข้างบน ไม่ด่วนแต่สำคัญ ซ้ายล่าง ไม่สำคัญแต่ด่วน แล้วก็ขวาล่างก็คือไม่สำคัญและไม่ด่วนนะครับ แน่นอนว่า ไองานหมวดสำคัญเนี่ยนะครับ มันส่งผลต่อชีวิตเราเยอะ นะครับแต่หลายครั้งเนี่ยเราไปเสียเวลาเยอะที่สุดกับงานที่ ด่วนแต่ไม่สำคัญ งานที่ด่วนแต่ไม่สำคัญคืออะไร คือคุณเลือกทำอะไรที่สมมุติว่าคุณมาถึงปุ๊บแล้วคุณเปิดอีเมลเช็คตอนแรกตอนถึงออฟฟิศเลยเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่าคุณถือว่างานเช็คอีเมลเป็นงานด่วนแต่จริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่นะครับสำหรับคนส่วนใหญ่นะครับอีเมลไม่ได้เป็นงานด่วนทำเมื่อไหร่ก็ได้จริงๆแล้วตอนเช้าเนี่ย มันเป็นช่วงที่เราสมองดีเนี่ยมันควรจะไปแก้ปัญหางานที่ยากๆมากกว่าเป็นต้นอันนี้ผมยกตัวอย่างใน scenario หนึ่งหลายคนจะบอกเฮ้ยแต่อีเมลก็มีเรื่องที่ต้องทำเนี่ยคืออันนั้นก็แล้วแต่ แต่ละบุคคลแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเราควรจะโฟกัสพลังไปเนี่ยในการทำเรื่องที่ สำคัญแล้วความจริงข้อหนึ่งของชีวิตก็คือ ถ้าเราไม่ยอมทำเรื่องที่สำคัญ นะฮะแต่ไม่ด่วนคือวันนี้มันยังไม่ด่วน วันหนึ่งมันจะกลายเป็นเรื่องที่สำคัญและด่วนและเมื่อถึงตอนนั้นคุณไม่มีทางเลือกคุณต้องทำทันที ถ้ามันยังสำคัญแต่มันยังไม่ด่วนอยู่เนี่ยคุณยังมีทางเลือกว่าคุณจะเลือกทำตอนไหนก็ได้ตามที่คุณคิดว่ามันเหมาะสมนะครับยกตัวอย่าง เรื่องออกกำลังกายเห็นชัดสุดเลยนะฮะเรื่องออกกำลังกายถามว่าทุกคนรู้ไหมสำคัญรู้นะฮะแต่ไม่ทำ ไม่ทำก็ได้ จนกระทั่งวันหนึ่งคุณป่วยหนักๆเพราะว่าไม่ออกกำลังกายให้ดีเป็นโรคที่สามารถป้องกันได้ด้วยการออกกำลังกาย ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหตอนนั้นมันทั้งด่วนทั้งสำคัญนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นทุกเรื่อง งานก็เหมือนกันถ้าเกิดคุณไม่ออกแบบ กระบวนการทางความคิดในการทำงานที่ดี ทำเจอปัญหาแล้วก็แก้ไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีการ structure มันเข้ามาด้วยกันเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยนะครับคุณก็ทำไม่ไหวคุณก็จะเจอปัญหาที่ผิดคุณก็จะเจออะไรที่มันผิดหลายแรงนะฮะแต่ถ้าคุณคิดระบบให้ดี นะครับ ทำตอนที่มันยังไม่ด่วนเนี่ยนะครับ มันจะทำให้คุณไม่ต้องเจอมันตอนที่มันด่วนหรือมันก็จะไม่กลายเป็นเรื่องด่วนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นความจริงของชีวิตเลยก็คือว่า เรื่องสำคัญที่ยังไม่ด่วนเนี่ยให้รีบทำซะเพราะว่าไม่งั้นมันจะกลายเป็นเรื่องที่ด่วนและสำคัญถึงตอนนั้นเนี่ยคุณไม่มีอิสรภาพที่จะเลือกละว่าจะทำไม่ทำนะครับ ข้อที่2วางแผนและเตรียมความพร้อมสำหรับงานเสมอนะฮะ หากว่าเราวางตารางงานที่ชัดเจนตั้งแต่คืนก่อนวันที่จะทำงานนะครับจัดเตรียมสิ่งของจัดเตรียมอะไรก็ตามที่จำเป็นจะต้องใช้นะครับ เขียนไว้พรุ่งนี้ต้องทำอะไรจัด priority 1 2 3 4เนี่ยนะครับสมองเรามันก็จะสร้างแมปว่าพรุ่งนี้ตื่นมาต้องทำอะไรบ้าง นะฮะจะทำให้เราสามารถทำงาน ในวันรุ่งขึ้นได้ดีกว่าจะทำให้เราไม่ลืมของนะฮะจะทำให้เราลดข้อจำกัดหลายอย่างโดยรวมเนี่ยนะครับการวางแผนไว้ก่อนเนี่ย เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้มากเลยทีเดียวนะครับ ข้อที่3นะครับฝึกนิสัยในการทำของให้เสร็จไปทีละอย่างหนึ่งนะฮะ คือ เราเป็นที่เข้าใจกันละนะฮะหลังจากที่เขาทำงานวิจัยกันมามากมายว่ามนุษย์เราเนี่ยไม่สามารถที่จะ multitask ได้ เวลาคุณทำงานหลายอย่างพร้อมกันเนี่ยนะครับ คุณคิดว่าคุณทำงานพร้อมกันจริงๆแล้วคุณทำงานอย่างหนึ่งแล้วคุณสลับไปอย่างนึงแล้วกลับมาอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งไอ้ตอนสลับนี่แหละนะฮะ มันเสียพลังงานสมองมากเพราะคุณต้องมาโฟกัสแล้วเริ่มใหม่นะครับนี่คือสาเหตุว่าการทำงานให้เสร็จทีละอย่างเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ย productivity จะดีกว่า นะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆนะครับสมมุติว่าคุณเช็คอีเมล300ฉบับ ถ้าคุณเช็คทีหนึ่ง10ฉบับแล้วหยุดเช็คที10ฉบับแล้วหยุดเนี่ยนะครับ คุณอาจจะใช้เวลา2ชั่วโมงแต่ถ้าคุณเช็ครวดเดียวฟึบเลยให้หมดเลยทีเดียวเนี่ยนะครับคุณอาจจะใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเจอทุกวันเลยนะฮะเพราะฉะนั้น เวลาดีไซน์เนี่ยผมจึงค่อนข้างที่จะ ต้องมาถามว่าเอ๊ะเราสามารถจับอะไรมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันได้ไหมนะครับมีเทคนิคมากมายนะครับ Pomodoro เทคนิคอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ดังก็คือทำงาน25พัก5นะครับ25นาทีพัก5นาที ครบ4รอบแล้วก็พัก 15-30 นาทีนะครับ 52/17 นะฮะก็คือทำงาน52นาทีหยุดพัก17นาทีนะ แล้วก็มี pulse and pause นะฮะทำ90นาทีแล้วจึงหยุดพัก ซึ่ง90นาทีนี้ตามการวิจัยของUniversity of Florida เนี่ยถือเป็นวงโคจรการทำงานที่เราเนี่ย จะเพิ่มผลผลิตสูงสุดละนะฮะ ก็ อันเนี้ย เป็นกระบวนการที่ผมคิดว่า work มากนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยในชีวิตของคนเราเนี่ยนะครับวันหนึ่งมันมีงานเยอะมากคือถ้าให้คุณ list จริงๆมันจะมี50อย่างนะฮะ สิ่งที่ผมทำก็คือว่าผมรู้อยู่แล้วว่าผมไม่มีทางทำงานเสร็จ50อย่างคำถามก็คือวันนี้ อะไรต้องเสร็จ สำคัญที่สุดอะไรต้องเสร็จ มันอาจจะมีแค่3อย่างนะเรื่องที่สำคัญจริงๆต้องเอา3อย่างนั้นมาทำให้มันเสร็จก่อน เราค่อยเริ่มทำงานที่เหลือ นะครับอันนี้เป็นกระบวนการ ในการทำทีละอย่าง เพราะถ้าเกิดว่าคุณทำงานสำคัญอยู่แล้วคุณกระโดดไปทำงานไม่สำคัญแล้วคุณกลับมาทำงานสำคัญชิ้นเดิมซึ่งเมื่อกี้มันยังทำไม่เสร็จเนี่ยนะ มันจะไม่เสร็จสักทีครับ นะฮะ ข้อที่4ต้องบริหารสมองที่2ควบคู่ไปกับสมองหลักนะครับเดี๋ยวจะคุยให้ฟังว่าสมองที่2คืออะไรนะฮะ ถ้าเราสังเกตหนังสือหรือบทความจากหลายแหล่งจะพบว่ามีการแนะนำให้บริหารสมองหลักด้วยกันหลายวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอสำคัญมากๆตอนนี้นะครับซึ่งจะช่วยให้สมองเนี่ยแน่นอนว่าได้พักเพราะสมองเราเนี่ย ระหว่างวันนะครับโดยเฉพาะยุคนี้เนี่ยมันถูกกระตุ้นตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการได้พักผ่อนอย่างเต็มที่จึงเป็นปัจจัยสำคัญมากที่ทำให้เรารู้สึก หัวโล่งนะครับ fresh ตื่นมาคิดงานได้อย่างมีประสิทธิภาพลองคุณนอนน้อยติดๆกันสัก 2-3 วันนะฮะ คุณจะแบบมานั่งทำงานแล้วก็นั่งอยู่เฉยๆเหมือนแบบ คือนั่งอยู่แบบกว่าจะคิดอะไรออกครึ่งชั่วโมง อาจจะเขียนอะไรได้สัก ย่อหน้าหนึ่งอะไรแบบนี้นะฮะผมเคยเป็น นอนน้อยนอนน้อยไม่ดีทานอาหารที่มีประโยชน์และหลากหลายนะครับอันนี้ก็สำคัญมากเหมือนกัน ก็คืออาหารนี่มันส่งผลต่อสมองโดยตรงนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้เรา สังเกตดูนะว่าบางอย่างที่เรากินเนี่ยนะครับอาหารที่มันแบบไม่ค่อยมีประโยชน์เนี่ยบางทีเรากินเข้าไปเยอะๆเนี่ย สมองตื้อเหมือนกันนะผมก็เป็นนะครับ การทำสมาธิดีมาก นะฮะอันนี้ดีมากนะใครแบบที่มีโอกาสได้ทำสมาธิ ใครที่อยากจะดูการทำสมาธิแบบ ฟังเข้าใจง่ายๆนะครับมันมีซีรีส์หนึ่งชื่อ Headspace แนะนำนะครับไป search ดูได้ใน Netflix นะครับ แต่ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับเรื่องราวของการบริหารสมองหลักเหล่านี้เนี่ยก็ถือได้ว่ามีข้อมูลให้เรามาปรับใช้เยอะมากนะครับ วันนี้เนี่ยผมอยากจะมาเล่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสมองที่2ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้พูดถึงแล้วก็อาจจะละเลย การดูแลไปพอสมควรนะครับสมองที่2คืออะไรนะครับสมองที่2คือสมองช่องท้องนะครับหรือบางคนเรียกว่าลำไส้นั่นเองนะครับสาเหตุที่ถูกเรียกว่าเป็นสมองที่2เนื่องจากมันทำงานแบบอิสระจากสมองหลักนะครับ แล้วก็ และกระดูกไขสันหลังนะฮะจึงเรียกได้ว่าลำไส้มีสมองเป็นของตัวเองก็ว่าได้นะครับโดยทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัย Flinders South Australia เนี่ยนะครับที่ได้ทำการศึกษาเรื่องนี้เนี่ยพบว่าในระบบทางเดินอาหารทั้งหมดของเราเนี่ยนะครับมีเซลล์ประสาทอยู่มากมายมหาศาลจำนวนหลายล้านเซลล์เลยทีเดียว ทำงานร่วมกันเหมือนตาข่ายนะฮะ ระบบประสาทในการควบคุมการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อในระบบทางเดินอาหารทั้งหมดแล้วก็ติดต่อสื่อสารกับสมองส่วนกลาง หรือสมองหลักของเราอีกทีนั่นเองนะครับดังนั้นหากเราดูแลรักษาสมองที่2หรือว่าลำไส้ของเราให้ดีเนี่ยจะทำให้ระบบต่างๆในร่างกายรวมถึงสมองหลักของเราเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพการที่ลำไส้ของเราสมดุลเนี่ยนะครับจะช่วยหลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับ3เรื่องใหญ่ๆอันที่1ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้น ต้องยอมรับว่าบางทีเนี่ยไลฟ์สไตล์ของคนทำงานในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับโดยเฉพาะพนักงานออฟฟิศที่ต้องนั่งอยู่นานๆเนี่ยนะครับมีการเคลื่อนไหวร่างกายค่อนข้างน้อยเนี่ยก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งของการทำให้ท้องผูกได้นะครับซึ่งนอกจากส่งผลเสียทางร่างกายที่เราทราบกันดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับส่งผลเสียต่อเรื่องของระบบขับถ่ายเนี่ยถ้าท้องผูกติดต่อนานๆเนี่ยนะมันส่งผลเสียต่อเรื่องจิตใจด้วยนะครับหดหู่ซึมเศร้าฉุนเฉียวง่ายเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ด้วยนะครับการรักษาลำไส้ให้สมดุลจึงเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยลดอาการท้องผูก ช่วยขับถ่ายได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็รักษาระดับอารมณ์ให้เป็นปกติพร้อมรับกับการทำงานยากๆที่จะมาเจอนะครับ อันที่2คือเรื่องของการช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะฮะข้อมูลจากหนังสือลำไส้ดีชีวียืนยาวนะครับเขียนโดยดร.ชัยอิ่งเจียนะครับศาสตราจารย์ประจำสถาบันวิจัยชีวเคมีและอนุชีววิทยาของไต้หวันเนี่ยนะครับบอกว่าเนื่องจากลำไส้เป็นที่อยู่ของเซลล์ภูมิคุ้มกันกว่า70%ซึ่งเรียกได้ว่าทั้งใหญ่และแข็งแรงที่สุดของร่างกายเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น macrophage cell นะครับ T cell นะฮะ เซลล์เพชฌฆาตหรือว่าภาษาอังกฤษคือ natural killer cell นะครับ B cell นะฮะอะไรต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยนะครับถ้าลำไส้มีปัญหาบ่อยๆ จุลินทรีย์ชนิดไม่ดีก็จะยกพลเข้ามารุกรานจุลินทรีย์ชนิดที่ดีได้ง่ายนะครับซึ่งหากว่าขาดสมดุลมากเข้าเนี่ยเซลล์ภูมิคุ้มกันก็จะล้มตาย และไม่ใช่แค่นั้นนะครับหากมีสารพิษเข้าไปสะสมในลำไส้มากๆก็มีโอกาสที่สารพิษจะกระจายสู่อวัยวะอื่นได้รวดเร็วนะครับจนอาจก่อให้เกิด อาการหรือโรคแทรกซ้อนตามมานะครับเมื่อร่างกายไม่แข็งแรงแน่นอนว่าต้องส่งผลกระทบโดยตรงต่อการใช้ชีวิตส่งผลกระทบโดยตรงต่อเรื่องงานเรื่องต่างๆนานามากมายนะครับ ข้อที่ 3 คือช่วยให้ปลดปล่อยฮอร์โมนไปยังส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีขึ้น สมองที่ 2 ไม่ได้เป็นแค่ผู้ควบคุมอวัยวะในการย่อยอาหารเท่านั้นนะครับ แต่ยังทำหน้าที่ปลดปล่อยฮอร์โมนต่างๆ ที่มีผลต่ออวัยวะในระบบทางเดินอาหาร รวมไปถึงอวัยวะอื่นๆของร่างกายไม่เว้นแม้แต่สมองหลักของเรานะฮะ ซึ่งถ้าสมองที่2เนี่ยขาดสมดุลการส่งสัญญาณของประสาทจะช้ากว่าที่เราคิดมาก ทำให้เราตอบสนองแก้ปัญหา โดยเฉพาะปัญหาเฉพาะหน้าแบบด่วนๆเนี่ยไม่ได้นะครับ หรือว่าได้ก็ช้า ซึ่งอาจจะกระทบไปกับเรื่องของ productivity ในการทำงานด้วยนะครับ จากที่กล่าวมาเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าลำไส้ที่สมดุลนั้นเนี่ยส่งผลดีต่อร่างกายและการทำงานอย่างมาก รวมถึงส่งผลดีต่อจิตใจด้วย แต่คำถามที่ผมเชื่อว่าหลายคนอยากรู้ก็คือ เราจะดูแลและบริหารไอ้สมองที่ 2 หรือว่าลำไส้เนี่ย ให้มีสมดุลที่ดีได้ยังไงนะครับ หากอ้างอิงตามผลการทดลองและข้อมูลวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์จะพบว่าการเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้เนี่ยช่วยปรับสมดุลให้กับลำไส้ได้ อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเราจะสามารถหาแหล่งจุลินทรีย์ที่ดีได้จากการรับประทานอาหารหลากหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอตเทจชีสนะครับ sauerkraut นะฮะ แตงกวาดองนะครับกิมจิมิโซะและอื่นๆอีกมากมาย แต่มีอย่างที่หาง่ายมากๆนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงเลยก็คือโยเกิร์ตนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบถ้วยนะฮะหรือว่าแบบขวดพร้อมดื่มนะครับซึ่งในโยเกิร์ตแต่ละแบบนี้ก็จะมีจุลินทรีย์ที่แตกต่างกันออกไป โดยแต่ละชนิดของจุลินทรีย์ก็จะมีคุณสมบัติพิเศษไม่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะโยเกิร์ตที่มีส่วนผสมของจุลินทรีย์สายพันธุ์ดีพิเศษอย่างจุลินทรีย์ LB81 ซึ่งเป็นจุลินทรีย์สายพันธุ์แท้จากบัลแกเรีย ที่มีการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ระดับนานาชาติรองรับว่าช่วยปรับสมดุลลำไส้ ช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น และยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ตลอดจนช่วยให้ลำไส้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ สามารถผลิตฮอร์โมนส่งไปยังอวัยวะอื่นๆและสมองหลักได้ดีขึ้น ส่งผลให้การทำงานของสมองลื่นไหลนะครับ สามารถโฟกัสกับงานได้มากขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเลือกเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีให้ลำไส้สักหนึ่งตัวนะครับ ลองเลือกจุลินทรีย์ LB81 สายพันธุ์แท้จากบัลแกเรียเป็นประจำเพื่อสุขภาพที่ดีทั้งในปัจจุบันและอนาคตนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม MissionToTheMoon แล้วเราพบกันใหม่ สวัสดีครับ
MissionToTheMoon Podcast Presented by.
ศรีจันทร์ Skin Essential Series.